โอ้ยฝนตกฝนริน แล้วใบไม้ก็เหี่ยก็หล่นเต็มพื้นเนาะ ไอ้ผัวก็บ่เป็นตาสะแตก ไปทางใดบุแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ อืม เอ้าบ่ทันได้ลุกได้ตื่นติบะ เท้า เอ้า เท้า ห่วยไปตายทางใดล่ะบัดนี้ ไปไส
โอ้ด่างมาแหล่แท้ยัง
เอ้า โอ้ย
กลมๆซ่องๆยัง
ไปไสมาเดี๋ยวนี้
บ่ย้านเขาลอยก้นน่ะติ
เห็นบ่ใบไม้เต็มบ้านเลย
เอาปลูกต้นไม้ก็มีใบไม้ละ
โอ้ยไปกวด
สิมีใบอื่นติ
เจ้าสิไปไสนี่
ว่าสิไปเบิ่ง เห็ดเด้นะเขาว่ามันออกอยู่โพนนี่
ฮะ
เห็ด
เฮ็ด
อืม
เฮ็ดหยัง
เห็ดเผิ้งเห็ดละโงกมื้อนี่แหละ
เอาติอยู่พ้นใด
เห็ดเจ้า นี่อยู่ในป่าดอนหัวหน้าเฮาเด้
เอา
พุ่นน่ะ
เฮ็ดละโงกออกอยู่บ่
ออกเขาว่าเมื่อวานนี่แม่ยายศรีเราไปเก็บมาได้ครึ่งกระตาพุ่นไหม
บ่
เออ
อุ้ยไปพาข่อยไปเก็บแหน่
บ่ละข้อยสิไปเก็บดอกเจ้าอยู่บ้านนี่ล่ะ
เอา คือบ่ให้ข่อยไปนำ
เอาข้อยไปเบิ่งซะก่อน
โอ้
คันมันมีก็สิเก็บมาสู่กินเจ้าว่าเจ้าอยากกินซะดอก
เออเออดีคือกันอากาศร้อน
อยู่บ้านนี่ล่ะ เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนกวาดบ้านกวาดเรือน
ร้อนร้อนร้อน เออ
ผ้าซักเซึกไว้เรียบร้อย
ซักแล้ว
อืม
เออ อย่าลืมเด้อเฒ่าเด้อ
ไปไสล่ะอีนั่น
ฮะ
กินไปไส
โอ้ยจักไปหาเลาะทางใดบุ
บ่
ไปแต่เช้าพู้น
โอ้พออยู่บ้านเนาะอีนี่เนาะ
อืมเฮ็ดหยังให้มันล่ะ
หึ
เฮ็ดหยังให้มัน
บ่คันมันอยู่ให้ชวนไปนำ
เอ้าบัดข้อยสิไปคือบ่ให้ไปซั้น
โอ้ยข้อยก็รักเจ้าข้อยให้บ่อยากให้เมื่อย
เออ
อยากให้อยู่บ้านอยู่เรือน
มันแม่นซะบ่
อืม แต่ข้อยไปก่อน สิเบิ่งงัวนำอยู่บ้านนี่เรา เอางัวให้ย่ากินเด้อ
ฮะ
เอางัวให้ย่ากินนะ
เอายาให้งัวกิน
ไอ้จ๊ะนึกว่าสิบ่ถาม <laughs> เดี๋ยวมาบ่เกินเครื่องมือดอก
มันสิไปโดนแท้
โอ้ก็เทื่อสิเฮ็ดหยังแล้วเนาะ
เฮ็ดหยัง
ก็เก็บเห็ดนั่นแหล้ว ป่ามันใหญ่น่ะ
อยู่ไสล่ะกะตา
สิไปเอาข้างหน้าพุ่นล่ะอยู่ฝุ่นคอกงัวพุ่น เอา
ไปแม่
ไปก่อน
นอนเว้นก่อน
เออ
อย่าไปโดนเด้อคันบ่มีละฟ้าวมา
เออ ครับ ฮะ กูมาสิไปหาเห็ด เห็ดหยังมันสิออกยามนี้เอ้ยเฮ้ยเห็ดก็ออกยามฝนฝนพุ่นตัวเนาะฝนตกพุ่นตัว เอ้ย ไปลอยคนก่อนนะ
หัวขาใครอย่าแตะ ถ้าบ่อยากแวะไปพักผ่อนนอนวัด หัวขา
โอ้ยเพลงผู้ใดวะสู ม่วนคัก ผัวขาใครอย่าแตะ แตะจั่งใดล่ะผัวคนอื่นเนาะห่ามึง แตะไปทั่วไปทีปถูกเมียเขาเตะหัวแตก โอ้ยมื้อนี้บรรยากาศดีคักฝนตกปรอยปรอย นอนฟังเพลงอยู่นาผู้เดียว โอ้ย เป็นตาหลับร้าย
อย่าเฮ็ดโตมุนอีพ่ออีแม่เพิ่นเสียใจ อยากอายไทบ้านจักสิเอาหน้า
กกตาลใหญ่ ฮึคือนอนอยู่ผู้เดียวเนาะบัดนี้เนาะ วุ้นเส้น วุ้นเส้น
เอาพ่อใหญ่ฝรั่งมาแต่ยามหึง
วุ้นเส้นเฮ็ดอิหยัง
โอ้ คนละฝรั่ง
บ่แม่น บ่แม่นฝรั่ง นี่ฝรั่งโคก
ฝรั่งโคก
เฮ็ดหยังอยู่อีหล่ะ
นอนแล้วผู้ใหญ่บ้านนอนฟังเพลงผัวข้าใครอย่าแตะอยู่นี่แหล้ว
ของแพรวพราวสาวอีสานหั่น
แม่น
โอ้
ผู้ตาใหญ่ๆหั้นล่ะปากโปๆหั้นน่ะคนนั้น้ล่ะ
ป อมๆบ่
อื้อไข่อุปุอุปุน่ะ คนนั้นล่ะ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่คืออีหล่าแล้วเนาะ
โอ้ย เขามาสิใหญ่สู
คันว่าใหญ่นี่โอ้ยเพิ่นใส่แว่นตาขยายแฮ่งสิคักแม่นบ่
บ่ เอาผู้ใหญ่บ้าน มาแต่ไส มาขยายเบิ่งอิหยัง
ขยายเบิ่งอันนี้ล่ะ
เอายายจินไปใดนี่
เฮ้ยจักไปไสบุ ไปเลาะ
ซุนี้ซุมื้อนี้ไปรอบบ่เอิ้นข้อยดอกข้อยเห็นอยู่ข้อยนึกว่าไปซื้อแนวกิน
บ่เอิ้นฮอด บ่เอิ้นฮอดพี่อ้าย
โอ๊ย
คือมีแนวใหม่กินแล้วบ่
เอา มื้อนี้บ่ได้พาเมียไปในเมืองบ่
เฮ้ยได้อ้ายตั๋วเมียว่า สิไปเก็บหอยเอ้ยเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
แต่ว่ามาพ้อหอยก่อน <laughs>
ไปเก็บเห็ดไสมันบ่แม่นหน้าเห็ด
ก็บ่แม่นนั่นล่ะตั๋วเสือเสยนี่นายนั่นน่ะ เว้ยโง่สุดเมียอ้ายน่ะบ่มี
อสมนี่ก็ซะแม่นโพดเนาะ
ว้าย
ผัวตั๋ว ก็เชื่อ
คือแต่ว่าไปหว่านข้าวคั่วลงอั่นอ่างน้ำเขานะนึกว่าทรายอาเบด
โอ้ บ่
อืมคนกินเบียร์เบิดบ้านเบิดเมืองตัวน่ะ
โอ้
<coughs> เว้ามาแล้วเว้ยสิว่าจั่งใดบ่ต้องถามหาเมียอ้ายดอก มื้อนี้อ้ายหลอยเมียมาเสียตัว
หลอยเมียมาเสียตัว
อื้อ
โอ้ย อีหลีบ่อ้าย
โอ้ยสิเว้าเล่นเฮ็ดหยังบ่แม่นเด็กน้อยแหมเฒ่าพอตายเลยนี่ก็ได้
โอ้ย
<coughs> บ่มีไผอยู่แม่นบ่มื้อนี้
บ่มีแหล้วข้อยก็นอนหูตันอยู่จั่งซี้แหล้ว
ว้ายเว้าเป็นตาย้านเนาะ
อีหลี
ติ
บอกเลยว่าฟิตปั๋งหั้นนะ
โอ้บรรยากาศทุ่งนาคือเป็นตาแท้วะ ละ จัก สี่ห้าดอกเลยนะมื้อนี้
ปื๊ด คือสิโพดแท้
อ๋อตั๋วเมียว่าไปเครื่องมือพู้นเนาะ
ตั๋วเมียว่าไปเครื่องมือ
อืมแล้วแล้วก็พัก
อืม
แล้วก็ออกใหม่จั่งซี้นะ
จั่งซั้นเลยบ่
เออ
เอาโลดเปียง เมียเจ้าสิมาเห็น
เอาตอนนี้เลยบ่
อืม
นับหนึ่งถึงพันก่อนเป็นหยัง
ป๊าด ซั้นก็เอามื้ออื่นซะ
<laughs> ไปไปนอนนอนลงโอ้ยปิดก่อนวิทยุนี่อื้อ
เพลงนี่ม่วนคักข่อย
หัวขาใครแกแตะแกแตะอยู่วะนี่
มักแฮง
แสลงตัวฟังเพลงนี่ โอ้ย กกตาลกกตาล บ่ายคักๆกันเนาะมื้อนี้ ฮึด โอ้ย
โอ้
เกือบตาย เฮ้ยขายังไม่ใหญ่กระดอกกระเดียแท้
ขาคนนี่แหล้ว
เออ กินอันนี้คือบ่มีละอีหล่ะ
ฮะ
คือหอมแท้มื้อนี้
เอา เอาสบู่ยัดเข้าไปข้างในคักๆเนาะมันสิบ่หอมได้จั่งใด
จัก จักก้อน
สามก้อนผุนมือเดียว
ปลาอยู่มันต่ำยังคกเล็กคกเล็กอยู่
ตำสบู่ เอาอีกอยู่บ่
เอาตัวเบิดมือเบิดเว้นพุ่นนะมื้อนี้เอานอนลงอย่านอนลง
มา
ยกขาขึ้น
ยกขายกจั่งใด
เออยกขาเออยกขึ้นจังได
จั่งซี้บ่
เออ
จั่งซี้น่ะ
เออมันจังคัก
เอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย โอ้ย
เอ้าผู้ใหญ่บ้านบ่ลาข่อยก่อนบ่
เอา
โอ้ยได้แล้วก็หนีซั่นบ่ซุมื้อนี่น่ะ
มึงสิเฮ็ดใบเชิดชูเกียรติให้พุ่นบ่
ก็ปานนั้นพู้นแหล้ว
แล้วแล้วก็เมื่อตัวแต่เอาชีวิตย่างเมื่อฮอดเถียงนานี่กูก็สิตายแล้ว
โอ้ย
อิหยังมาใหญ่ก็ได้แท้อู้ ฟ้องก็หลาย
เมื่อย
หามเอ้ย
กูเมื่อย
ดับกินใส่สบู่ปาดห้องน้ำมาโลด
ได้บ่น้อเห็ดน้อ มื้อนี้ก็คือสิได้กินแกงเห็ดแซ่บๆซดน้ำร้อนร้อนตำบักหุ่งโอ๊ยเว้ามาละ ร้อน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 
โอ้ยเมื่อยเลย
เอ้า อยู่ไสกะตาเห็ด
โอ้บ่มีไปเลาะมันแล้วมีแต่เห็ดละงาก
ฮะ
เห็ดละงาก
เห็ดละงาก
อืมแต่เห็ดตุ้มๆไหม เห็ดละละโงกบ่มีดอกเขาตัวซื่อ
ผู้ใดตัว
ไม่มีตัวตัวไป
เอ้า
ย่างจนอ้อมป่าแล้วเมื่อยขาลอยแล้วเนี่ย
โอ๊ย ข้อยบ่ได้กินวะนี่
บ่มี บ่แล้ว
หาดีบ่นี่เห็ดนี่
โอ้ยข่อยก็เซียนเห็ดเนาะ กินบ่ล่ะเห็ดละงาก เขาว่ากินได้อยู่เด้กับตำบักหุ่ง
ไปแกงสู่อั่น
พ่อกูตายแล้ว
มารดาเจ้ากินโลด
ตายเบิดแล้วแม่กับพ่อข่อย
ยังบ่ได้ว่าหยังเลย
โอ้นิสัย ไปนอนก็ได้เถอะเมื่อย
ไปเฮ็ดหยังมาเมื่อย
จะเออไปนอนเออบ่แม่นไปเก็บเห็ด
ทำโตมีพิรุธเด้อ
โอ้ย
นั่นมันอิหยังนี่
เนี่ย
น้ำอิหยังนี่
โอ้เขาเป็นประจำเดือน
ประจำเดือนว่าบ่ อยู่ไสไม่ควรกูอยู่ไส
ว้าย
โอ้ ไปเฮ็ดหยังมา
โอ้ยไปนั่งถึงน้ำเมื่อกี้เนี่ย
ระวังไว้เด้อจับบ่ได้ไล่บ่ทันเด้อ
เออ บ่ใช่หยังดอก
โอ้
โอ้ยเปียกดากเปียกก็ว่ากูเนาะ
อยู่จั่งซี้บ่เอาแม่นดอกผัวนี่ยากซ่าซะ